สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Marin Channel ค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูพลูด่างที่บ้านนะคะ ว่าเราปลูกพลูอะไรไว้บ้าง เราเพาะไว้กี่พันธุ์นะคะ อันนี้กระถางแรกนะคะ เป็นพลูราชินีหินอ่อนนะคะ อันนี้เราซื้อมาแล้วก็มาตัดเพาะนะคะ ไว้ในกระถางนี้นะคะ อันนี้เราจะแยกเป็นต้นนะคะ เราจะแบ่งเป็นข้อ ข้อใบแต่ละข้อจะเป็นหนึ่งต้นนะคะ ตรงนี้กำลังแตกหน่อด้วยกำลังงามเลยค่ะ อันนี้เป็นต้นแม่นะคะที่เราซื้อมา เราจะตัดจากต้นแม่ตรงนี้นะคะ ไปใส่ในกระถางเมื่อกี้นี้ที่เราให้ดูตอนแรกนะคะ ต้นแม่ของเขาก็กำลังแตกหน่อเยอะเลยนะคะ ตรงนี้หน่อเยอะเลยกำลังแตกหน่อใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ทั้งต้นแม่ที่เป็นหน่อใหม่ออกมา แล้วก็กระถางที่เราเพาะไว้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นพลูด่างนะคะ พลูด่างตรงนี้นะคะ ถ้าเราให้เขาเลื้อยขึ้นต้นไม้เนี่ยจะเป็นพลูด่างยักษ์นะคะ อันนี้นะคะ เพราะว่าเราตัดมาจากต้นพลูด่างยักษ์เราเอายอดเล็กนะคะ ถ้าเขาไม่มีไม้เลื้อยหรือไม่ได้เลื้อยขึ้นต้นไม้เขาก็จะเป็นใบเล็กธรรมดาแบบนี้นะคะ กระถางนี้เป็นพลูทองค่ะ พลูทองกำลังงามสีสวยมากเลยค่ะ สีเขียวอ่อนๆออกเหลืองๆนะคะ เหมือนสีทองก็เลยเรียกว่าพลูทองนะคะ ตรงนี้ก็สวยนะคะพลูทอง แล้วก็ตรงนี้นะคะ อันนี้เราเคยทำคลิปวิธีปลูกนะคะพลูด่างให้พวกเราดูนะคะ ให้เพื่อนๆดูไปแล้วนะคะ ไปย้อนดูคลิปที่ผ่านมาได้นะคะ กระถางนี้เราจะเอาพลูทองกับพลูด่างนะคะ2,000มาเพาะรวมในกระถางเดียวกันนะคะ เวลาใบเขาออกมาเนี่ยจะได้สีสันสวยงามนะคะ กระถางนี้เป็นกระถางรวมนะคะ จะมีพลูสองอย่างอยู่ในกระถางเดียวกันนะคะ กระถางนี้ก็กำลังงามกำลังแตกยอดสวยนะคะ สีสันเขาจะแตกต่างนะคะ เพราะว่ามี2,000อยู่รวมกันนะคะ แบบนี้เลยกำลังแตกยอดนะคะ สวยมากค่ะกำลังแตกยอดเลยอันนี้เป็นพลูด่างบ้านเรานะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่งดงามมากเลยก็คือพลูงาช้างนะคะ ตรงนี้เป็นพลูงาช้างกระถางเล็กสีสวยมากนะคะ ใบอ่อนๆของเขาเนี่ยจะเป็นสีขาวแล้วก็สีเขียวอ่อน ถ้าเป็นใบสีเข้มขึ้นมาหน่อยเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นใบที่แก่ออกมาหน่อยก็จะเป็นสีเขียวเข้มๆหน่อยเป็นสี สีขาวก็จะชัดเจนขึ้นนะคะ อันนี้เป็นกระถางใหญ่นะคะ เราก็จะแยกต้นออกเป็นข้อเหมือนกัน ตรงนี้กำลังแตกหน่อเลยค่ะ กระถางนี้แตกหน่อเยอะมากนะคะ เวลาเขางามเขาออกมาเนี่ยใบเขาจะสีสันชัดเจนนะคะ ขาวก็จะขาวแบบชัดเจนนะคะ แล้วก็เป็นสีเขียวขาวสลับเขียวสวยมากค่ะ พลูงาช้างนะคะ ตรงนี้ก็กำลังแตกหน่อเลยค่ะ อาจจะหมุนให้ดูเลยค่ะ นะคะ กระถางนี้ก็สวย อีกกระถางหนึ่งนะคะ ก็เป็นพลูงาช้างเหมือนกันค่ะ กำลังแตกหน่อกำลังแตกยอดติดแล้วนะคะ แต่ช่วงนี้ฝนตกนะคะเขาไม่ค่อยได้รับแดด ก็เลยสียังไม่สวยเท่าไหร่นะคะกำลังแตกหน่อ เราต้องให้แดดเขายามเช้านะคะ ให้โดนแดดบ้างยามเช้านะคะ สีขาวสีเขียวจะออกชัดเจนนะคะ ตรงนี้เขาไม่ค่อยโดนแดดเท่าไหร่ก็จะเป็นสีเขียวเยอะหน่อยนะคะ อันนี้เป็นพลูที่เรากล่าวมาเมื่อกี้นี้นะคะ เป็นพลูบ้านเราที่เราปลูกไว้ค่ะ สำหรับ Marin Channel วันนี้พาเพื่อนๆชมพลูด่างที่บ้านนะคะ สวยๆงามๆค่ะ สำหรับวันนี้ช่อง Marin Channel ก็มีแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ